สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองนะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ทำการตีดินครับ ตีดินกบข้าวครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ แม่วันนี้ก็เสเล็กก็ปั่นนาแห้งครับนี่ ยังตามติด เสเล็กอยู่ครับช่วงนี้นะครับ อยู่ใกล้ครับพอดีครับผ่านมาก็เลยถ่ายให้ดูครับ อาจจะส่องไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่าแปลงนามัน ใหญ่ครับ ปั่นนาแห้งนี่ก็ จะปั่นเป็นผงละเอียดดีครับนี่ เอ๊ะถอดสกีออกหรือเปล่านี่โรตารี่ ทำไมมันเป็นร่องแบบนี้เนี่ย ดูก่อนว่าเสี่ยเล็กถอดสกีออกหรือเปล่า อืมน่าจะไม่ได้ถอดนะครับนี่ แต่ว่าทำไมมันเป็นร่องครับ วิ่งเร็วๆสบายเลยครับนี่ <laughs> น่าจะใช้กระต่ายเลยครับวิ่ง ปั่นแบบนี้ น่าจะใช้เกียร์กระต่ายเกียร์สองนะครับปั่นเนี่ย ดูแล้ว น่าจะประมาณนั้นครับ อ่ะมีรถดำวิ่งผ่านครับเดี๋ยวค่อยไป ถ่ายทำให้ดูครับ <laughs> ออกมาปีเดียวครับ รับงานนี่ รับเยอะแล้วนะครับ นี่เสี่ยเล็ก <laughs> ได้งานดีครับ ลูกค้าต้องรอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเดินเหยียบข้าวเขาเดี๋ยวเขาจะว่านะครับ ไม่กล้าเดินไปครับ พอดีเขาหว่านข้าวแล้วนะครับ นี่ครับนี่ตรงปั่นยังที่ปั่นยังไม่โดนนะครับนี่ ก็จะมีเมล็ดข้าวด้วยครับ ก็ไถไว้แล้วก็หว่านครับ หว่านแล้วค่อยมาตีดินปั่นกลบทีหลังนะครับ วิ่งสบายครับต้นไม้ไม่มีนะครับ ที่แปลงนาก็โล่งๆครับ ไม่ต้องคอยหลบต้นไม้เหมือนที่ผ่านมาที่ไปถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> แปลงนั้นที่ผมถ่ายให้ดูดิโอ้ยเสี่ยเล็กนี่ถึงกับปวดหัวครับ ต้นไม้มันเยอะครับนี่ แต่ว่าแปลงนี้เจ้านี้นี่ สบายสบายเลยครับ ต้นมงต้นไม้ไม่มีครับ แบบนี้นี่ไม่ต้องใช้โฟวินก็ได้ครับนี่ ไม่ต้องใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้ครับ เพราะว่านามันแห้งครับ ขับเคลื่อนแค่เพลาเดียวก็พอครับ เพราะว่าวิ่งเร็วด้วยครับ ถ้าใช้ขับเคลื่อนสองเพลานี่ เดี๋ยวมันจะไม่ทนครับ เพราะว่ารอบเฟืองด้านหน้ากับด้านหลังมันไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวจะส่องใกล้ให้ดูนิดนึงครับ นี่ครับ เราซูมเข้าไปให้ดูครับ แต่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นกไม่ค่อยมีนะครับนี่ โอ้ ก็ดีเหมือนกันครับ ไม่ค่อยมากินข้าวเท่าไหร่ครับ แต่ถ้านกเยอะนี่ เรียบร้อยครับ ข้าวที่หว่านไว้นะครับ เสร็จนกหมดครับ <laughs> เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ นกชอบครับ แม่เสี่ยเล็กนี่จะวิ่งปั่นให้สองรอบเลยนะครับนี่ รอบแรกก็ ปั่นเป็น ลายตัดสั้นครับ อีกรอบหนึ่งก็ปั่นลายยาวครับ ก็ปั่นได้เนียนครับนี่ รอบสองนี่เนียนครับมองไป รอบแรกนี่หยาบๆไปก่อนครับ <laughs> แปลงนาวิ่งใหญ่ๆแบบนี้นี่รถเกี่ยวชอบนะครับนี่ รถเกี่ยวข้าวนี่ชอบมากครับ แปลงนาวิ่งใหญ่ๆแล้วก็ต้นไม้ไม่มีครับ รถเกี่ยวนี่จะวิ่งโอ้โหถูกใจมากครับ ใส่เกียร์ซีเลยใส่เกียร์ซีเลย ใส่เกียร์ซีเลย <laughs> เออใส่เกียร์ซีเลย <laughs> นะครับคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับตัวใหม่นะครับ เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผม โรตารี่นี่น่าจะใช้ประมาณเมตรแปดสิบหรือเปล่าครับ เก็บมุมครับ อ๋อ จะวิ่งแบบนี้เอาเลยครับ ดินแข็งครับดินแห้งๆครับรถอาจจะ คอกคลอนนิดนึงครับ <laughs> โอ้วิ่งใหญ่แบบนี้ผมก็ชอบนะครับ เพราะว่าวิ่ง วิ่งสบายครับ ถ้าวิ่งใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ขับมันครับ <laughs> เจอวิ่งใหญ่ๆแบบนี้ครับ มัน มันมือมันเท้าครับนี่ <laughs> ตรงนี้นี่น่าจะประมาณ ประมาณสองไร่หน่อยๆนะครับ กะด้วยสายตา ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามัน โอ้น่าจะเกินครับนี่ น่าจะเกินสองไร่นะครับ ดูจากสายตาก็คาดเดาไม่ได้ครับ อ๋อผมรู้แล้วครับนี่ ทำไมมันมีร่องแบบนี้ครับ เป็นเป็นร่องสกีครับนี่ ผม พอจะเดาออกแล้วครับ เพราะว่าเสี่ยเล็กนี่ปรับแขนดึงไม่เท่ากันนะครับ มันโรตารี่มันจะเอียงด้านหนึ่งครับ ผมสังเกตดูเวลา ตอนยกขึ้นนะครับ เหมือนมันจะเอียงข้างหนึ่งครับ มันก็เลยทิ้งน้ำหนักลงไม่เท่ากันครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ จบคลิปไปกับเจ้าคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผม สวัสดีครับ